เป็นเครดิต ภายในถ้ำแห่งหนึ่งที่แสนห่างไกล ราชินีสวอมกำลังลูบรังไหมขนาดใหญ่สีเขียว ภายในมีสิ่งมีชีวิตกระดุกกระดิกอยู่ ราชาลูกจะต้องไม่เป็นอะไรหลังจากนี้ เจ้าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมแม่ขอสัญญา กรุกกริกกรุกกริก แต่ว่าต่อไปเจ้าต้องไม่ประมาทอีกรู้ไหม คราวนี้เป็นบทเรียนที่ดีเลยล่ะ ครั้งหน้าหากเจ้าออกมาแล้วเราไปแก้แค้นกันเถอะ แก้แค้นพวกมันที่ทำกับลูกแบบนี้ อาคาเดีย พวกเจ้าต้องพินาศ ภายในห้องฝึกของตระกูลลาเกียสวนลับสุดของบ้าน เอมิเลียในชุดฝึกที่เหงื่อชุ่มเผยผิวใต้ผ้าบางสีขาวดูยั่วยวนบวกกับหน้าอกขนาดใหญ่ทำให้ดูมีเสน่ห์อย่างมาก เธอเซออไปด้านข้างและล้มลงแต่ดีที่อลิเซียมาประคองไว้พอดี แฮกแฮกแฮกสำเร็จแล้วนะคะท่านพี่ อือแฮกต้องขอบใจเธอนะ แฮกฟาน่า ไม่สิอลิเซีย เพราะเธอมันถึงสำเร็จแฮกแฮก งั้นจะไปตามหาเขาเลยหรือเปล่าคะ อืม ยังก่อนตอนนี้ แฮกยังต้องคอวบคุมสุดยอดการตอบสนองระดับสี่ให้ชำนาญซะก่อน ถ้างั้นดิฉันจะสนับสนุนเองค่ะ เด็กดี ดีจริงๆที่มีเธอเป็นน้องของพี่ เอมิเลียลูบหัวของอลิเซียแล้วยิ้มให้ จากนั้นอลิเซียก็พาเอมิเลียไปอาบน้ำ